ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Review อีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Aquabbiew นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นกที่ตื่นเช้า ก็คือนกที่ไปดู Doctor Strange in the Multiverse of Madness นั่นเองค่ะ เย้ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ ถ้าใครได้ติดตามเพจ Facebook Aquabbiew นะคะ ก็จะรู้ว่า Review เนี่ยไปดูตั้งแต่รอบ 8 โมงเช้านะคะ ก็คือ Review อ่ะไปจองกับทางเพจสมาคมคลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่นะคะ ก็บอกเลยว่าเพจนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ดูของแถมก่อน ไอ้ดูอันนี้นะคะเป็นฝีมือของ Smash Studio นะคะ ที่ออกแบบยันแล้วก็เป็นของแถมที่เป็นรอบแฟนมีตกับทางสมาคมคลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่นะคะ อันนี้ขออวดก่อนเป็นยันหมอแปลกนะคะ จริงๆอ่ะมันมีพวก SR กับ SSR ด้วยนะ จะมีทองคำเปลวแปะอยู่แต่ Review ไม่ได้เนาะ แล้วก็มีการรันหมายเลขด้วยนะคะ อันนี้ยันแม่โมแดงโอ้โห สวยไม่ไหว และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ มีโปสการ์ดด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดนะคะที่เป็นวาดจากศิลปิน Smash Studio นะคะ อันนี้ Review รู้จักน้องที่วาด อันนี้เป็นของน้องพีนะคะ จากเพจเมาโมนั่นเองค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ แมวมันขยับกล้องอยู่ตอนนี้ <laughs> อันนี้ของอีกท่านหนึ่งเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าสวยมาก และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นทุกคน ขอฉันโม้หน่อยเถอะ นานๆทีฉันจะได้ไปดูหนังรอบที่เช้าที่สุดนะคะ Review คือแบบบอกเลยว่าตื่นเช้ามากตื่นตั้งแต่ตี 5เพราะกลัวไปแบบไปรับบัตรไม่ทัน กลัวไปรับของไม่ทันนะคะ อันนี้ก็เป็นโปสการ์ดนะคะที่ได้จากทางเพจนั่นเองนะคะ ก็คือจองกับทางเพจไว้ก็จะเป็นนี่เลย เป็นลาย Scarlet Witch ลาย Doctor Strange นะคะ แล้วก็โปสเตอร์ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นค่ะทุกคน ยังได้อันนี้นะคะใบจาก Toy Lexi นะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าใครโชคดีอ่ะ ในงานก็จะได้ตัวโมเดลแบบครบเซตนะคะของ Avengers แต่ Review ได้เป็นส่วนลดแทนแล้วดูข้างหลัง สวยมาก บอกเลยว่าสวยมาก บอกเลยว่ารอบแฟนมีตอ่ะ Review ไม่ค่อยอยากให้ทุกคนอ่ะ พลาดสักเท่าไหร่ เพราะว่าอันเนี้ยบอกตามตรงว่าค่อนข้างไปครบทุกงาน ขาดอย่างเดียวคือมอร์เบียสไม่ได้ไป <laughs> คือแบบของแถมก็คือแบบดีมากของแจกก็คือเลิศไม่ไหวปังไม่ไหวนะคะอ่ะเราพูดถึงของแถมกันไปเยอะและเรามาพูดถึงด้าน Review Doctor Strange in the Multiverse of Madness พ่อมดมหากาฬใน Multiverse มหาภัยนะคะ ก็บอกเลยว่า ถ้าใครไม่ใช่แฟนมาเวลไม่เคยดูซีรีส์ WandaVision ไม่เคยดูซีรีส์ What If ไม่เคยดู No Way Home ไม่เคยดู Doctor Strange ขอบอกเลยว่าคุณจะดูเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะขาดปมตัวละครของตัว Wanda ที่ไม่รู้ว่าแม่เนี่ยไปยั่วมาจากไหนถึงได้ไปฝึกคัมภีร์ Darkhold มา เรื่องย่อบีบิวไม่ขอพูดละกันทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าภาคนี้เนี่ยหมอแปลกจะต้องมาแก้ไขวิกฤตต่างๆนะคะ ที่จะต้องเผชิญกับ Multiverse of Madness จะเป็นการท่อง Multiverse เปิดพหุจักรวาลหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเผชิญ เมื่อคุณได้ดู Doctor Strange จบ บีบิวพูดเลยว่า เมื่ออะไรเกิดกับ Marvel Cinematic Universe บอกเลยว่าไม่มีอะไรแปลกไปมากกว่านี้แล้วค่ะ เพราะว่าหนังของ Doctor Strange นี่โคตรจะแปลกแปลกที่สุดแล้ว เป็นการเบิกจักรวาล เป็นการเบิก cameo illuminati ที่เราเดากันแล้วตัวอย่างก็ปล่อยออกมาว่า illuminati ประกอบไปด้วยใครแล้วมีใครบ้างเนี่ย ก็คือเขาเฉลยมาแล้วอะไม่มีอะไรที่ว้าวไปมากกว่านี้แล้วทุกคน คือตอนเนี้ยอะไรก็ได้ อะไรจะเกิดขึ้นกับ Marvel Cinematic Universe ก็ได้แล้ว จริงๆบีพูดตรงนี้เลย และ ถ้าใครไม่ถูกจริต ไม่ถูกปากกับผู้กำกับแซมไรมี่บีบิวก็กล้าพูดว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบหนังเรื่องนี้นะ อันนี้พูดกันตรงๆ แต่สำหรับบีบิวอะบีบิวชอบDoctor Strange in the Multiverse of Madness ชอบเพราะผู้กำกับแซมไรมี่ที่เขามีฝีไม้ลายมือที่ชัดเจนมาก คือเขาสามารถ present ความน่ากลัวของแบบ Multiverse ความน่ากลัวของการเป็น Scarlet Witch ความน่ากลัวของ สิ่งที่ Doctor Strange ต้องเผชิญก็คืออีโก้ของตัวเองที่มันเกินควบคุมอ่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบควบคุมพอตัวเองมันควบคุมอะไรไม่ได้ในชีวิตอ่ะ มันทำให้เขาเองก็ต้องแบบเผชิญปัญหาว่าฉันจะต้องแก้ปัญหายังไงกับสิ่งที่เคยตัดสินใจและทำไปแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่บีบิวชอบกับหนังเรื่องนี้ก็คือ การตีแผ่และขยายความก้นบึ้งของหัวใจของแต่ละครทุกตัวที่เขาต้องอยู่คนเดียว เขาจะต้องเสียสละตัวเองมากแค่ไหน ถึงจะทำให้โลกนี้อยู่รอดได้ แต่ตัวเองอ่ะไม่เคย happy กับสิ่งที่เสียสละไปเลย ทั้งๆที่อาจหลายคนอ่ะซูเปอร์ฮีโร่หลายคนอาจจะหลอกตัวเองว่าดิฉัน happy อยู่ก็ได้ แต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้ happy หนึ่งในนั้นคือ Wanda ไม่เคย happy เพราะเธอเสียสละไปเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น พี่ชายตัวเอง พี่ชายหรือน้องชายนะที่เป็น Quicksilver หรือแม้จะเป็นคนรักของเขานะคะ ก็คือวิชั่น และครอบครัวที่แสนสุขในเวสต์วิลล์นะคะ ซึ่งครั้งเนี้ยเธอจะไม่ทนแล้วอะไม่รู้จะทนไปทำไม เพราะว่าในตัวอย่างมันก็เห็นนะว่า Doctor Strange อะแหกกฎแต่ได้กลายเป็นฮีโร่แล้วฉันอะแหกกฎแล้วกลายเป็นศัตรูของทุกคนอะคือมันก็ไม่แฟร์อะมันไม่แฟร์กับนางนะก็เลยไม่คิดจะทนอีกต่อไปนะคะ อย่างตัวของ America Chavez เองอะบีบิวก็ชอบมาก เพราะว่าตัวของนักแสดงเองอะค่อนข้างตีแผ่ความ Lonely ความเหงาของตัวเองออกมาได้ดี และยิ่งเป็น Doctor Strange อะเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบตคือดีมาก ไม่รู้จะพูดว่าคำว่าดียังไง เพราะว่าในครั้งเนี้ยเขาก็ต้องยอมรับด้วยแต่โดยดีว่าการที่เขาไม่ได้อยู่กับคริสตินอะ ถึงแม้เขาจะบอกว่าเขามีความสุขแต่จริงๆอะอาจจะไม่ได้สุขอย่างที่คิดก็ได้เว้ย คือมันการทำให้เราเห็นแง่มุมของ Doctor Strange ใน Multiverse ต่างๆ ที่แบบ เฮ้ยจริงๆแล้วอะ แต่ละ universe อะแต่ละแบบ Multiverse อะ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมีนิสัยเหมือนกันเว้ย แล้วก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องกลายเป็นคนผิดเสมอไป เพราะว่าเราจะเห็น Defender Strange เราจะเห็น Zombie Strange แล้วก็ Sinister Strange คือ 3 บุคลิกเนี้ย มีสิ่งที่เหมือนกันคืออีโก้ที่เกินจะควบคุมเว้ย แล้วเป็นคนที่ชอบควบคุม แต่มันจะมีเบื้องลึกเล็กๆอะที่ทำให้เราเห็นว่า Strange ไม่ได้เป็นคนที่แข็งแกร่ง และควบคุมอะไรได้ทุกอย่างเสมอไป เขามีจุดอ่อนที่แบบ ถ้าเราดูใน What If อะทุกคนจะรู้เลยว่า Strange มีจุดอ่อนอะไร และตรงนั้นแหละมันทำให้ Strange บ้าเกินที่จะควบคุม มันเป็นอย่างนั้นเลยจริงๆ ทุกคนมันแบบ เออมันดีอะมันไม่รู้จะพูดยังไง แต่นะทุกคนแต่ ใช่ว่า หนังเรื่องนี้ดี ผู้กำกับ present ภาพออกมาได้ดี มีมุมกล้องที่แบบ เฮ้ย แม่งถ้าเรื่องนี้ไม่ได้แซมไรมี่อ่ะ หนังเรื่องนี้จะ drop ลงมากๆเลย เพราะว่า ลีลาการเล่าดี ลีลาการนำเสนอดี ภาพสวย CGI เป็นสิ่งที่บอกได้เลยว่าไม่ชมไม่ได้ บีบิวกล้าพูดว่านี่น่าจะเป็นเรื่องแรกๆเลยที่ CGI ลอยน้อยมากๆแล้วดีที่สุด บอกเลยว่าโคตรละเมียด แต่ถ้าไม่ได้แซมไรมี่เรื่องนี้drop โคตรๆจะบอกว่าบทที่ ผู้เขียนบทนะคะ เป็นผู้เขียนบทจากซีรีส์โลกิเขาบอกว่าเขา happy กับการละเลง Multiverse มากๆ แต่สำหรับบีบิวอะรู้สึกว่าเนื้อหาในเรื่องอะ ค่อนข้างเฉยและธรรมดามากๆ โดยเฉพาะ cameo illuminati ที่ใส่มาสำหรับบีบิวอะการที่มี ชานซีเวียเข้ามามันคือ nostalgia เว้ย มันคือการที่รำลึกให้เรานึกถึงสมัยเด็กๆ ที่เราชอบเขามากใน X-Men แต่ แม่ง cameo เอามาโคตรทำร้าย cameo จริงๆบีบิวรู้สึกว่าการมา cameo ครั้งเนี้ยแม่งเลวร้ายกว่า No Way Home เสียอีก คือใน No Way Home มันทำ nostalgia ได้เหมือนกันรำลึกถึงความเด็กๆ ที่เราเคยดู Spider-Man มาหลายๆ เรื่องนะคะ แต่ nostalgia ครั้งเนี้ยมันทำให้เราอะระลึกไปได้หลายเรื่องเลยทุกคน หลายเรื่องจริงๆ เพราะว่า ตัวของ illuminati อันเนี้ยมีมาทั้งหมด 6 คนด้วยกันบีบิวจะไม่พูดว่า 6 คนคือใครแต่จริงๆ ที่แน่ๆเลยอะมีชานซีเวียเข้ามาจะชานซีเวียเข้ามาแต่ที่เหลือจะเป็นใครไปดูเอาเอง แต่สำหรับบีบิวรู้สึกว่า ไม่แฟร์ไม่แฟร์กับ illuminati ที่เหลือเลย ไม่มีอะไรแฟร์เลย ไม่มีจริงๆ แล้วพี่รู้สึกแบบเฮ้ยเอามาทำไมอ่ะ ถ้าจะมีการขมวดปม illuminati แค่เนี้ย ไม่ต้องใส่มา ใส่อย่างอื่นมาดีกว่าสำหรับบีบิวนะ รู้สึกว่ามันไม่โอ แล้วก็ ต้องขอชื่นชม กับการแสดงของอลิซาเบธโอเซนที่เล่นเป็น Wanda บีบิวรู้สึกว่า ประทับใจเขามาก เขาแสดงออกมาได้ดี ความแบบความเหงา ความคลั่งแคลนที่เสียทุกอย่างไป ความแบบต้องการครอบครัว มันแรงกล้าปณิธานเธอแรงมาก แรงถึงขั้นที่เราเองก็อินและเอาใจช่วยนางตลอดรอดฝั่งเหมือนกัน คือเฮ้ยนักแสดงทำให้เราเข้าข้างเขาได้ดีมากๆเลย แต่อย่างที่บีบิวบอกค่ะ ถึงบทอะได้มือเขียนบทที่ดีในโลกิมาก็ตาม แต่ถ้าเรียบเรียงดูจริงๆแล้วอะมันมีจุดอ่อนที่เยอะมากๆเลย ที่แบบมันมีบางเหตุผลที่ไม่จำเป็นจะต้องใส่มาอย่างเช่น illuminati แต่จริงๆใส่มาก็ได้ เพราะว่ามันจะทำให้การเบิกเนตรว่าหลังจากเนี้ยMarvel Cinematic Universe จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ โอเคเนี่ยเข้าใจ แต่ว่าการขมวดปม ของ America Chavez ที่หมอแปลกได้ไปพูดอะไรบางอย่างถึงมันทำให้ส่งผลดีต่อ America Chavez เองใช่ แต่บีบิวรู้สึกว่ามันขมวดปมง่ายไป ไม่ได้มีอะไรที่แบบ ว้าวขนาดนั้นนะนึกออกปะคือมันง่ายเกินไปจริงๆกับสิ่งที่นางเผชิญมาเว้ย กับการที่สิ่งที่ทำให้นางมาเจอกับ Doctor Strange ใน Earth 616อะแล้วมาทำให้เกิดอะไรก็ตามแล้วมีผลลัพธ์ที่ดีกับนางก็จริงแต่บีบิวรู้สึกว่ามันง่ายไป แต่การ <laughs> มีหลายแต่มากเลยเนี่ยทุกคนอย่ารำคาญนะ เพราะมันคือความรู้สึกหลังดูของบีบิวจริงๆ แล้วก็บีบิวชอบที่ผู้กำกับนำเสนอตัวละครแวดล้อม Doctor Strange ให้เป็นผู้หญิงเนี่ยบิวรู้สึกตรงเนี้ยโอเคใช้ได้ เพราะหนึ่งแวดล้อมไปด้วย Wanda แม็กซิมอฟหรือ Scarlet Witch มีตัว America Chavez ที่เป็นเด็กน้อยเลย ไม่รู้ Doctor Strange เป็นอะไรกับเด็ก น่าจะมีปมกับเด็กสงสารเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ในเนี้ยจะบอกด้วยนะว่าปมของเขาคืออะไรทำไมเขาถึงต้องช่วยเหลือเด็กหรือช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยตลอดมันมีปมบอกเหมือนกัน แล้วก็ Christine Palmer บอกเลยนักแสดงดีมาก แล้ว Christine Palmer verse ที่เขาได้ทำงานกับ illuminati บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ดีมากดีสุดๆ เขาร่วมกับแซมไรมี่สามารถตีแผ่ผู้หญิงที่อยู่รายล้อม Doctor Strange อะให้มันเป็นผู้หญิงสายแกร่งผู้หญิงสาย strong ได้แบบสุดปังมากๆอะบีบิวชอบตรงนี้จริงๆนะคะ ก็ความรู้สึกโดยรวมบีบิวมีประมาณนี้จริงๆ แล้วก็มันมีจังหวะ jump scare ที่บีบิวตกใจแล้วกรี๊ดลั่นโรงอะบีบิวบอกเลยว่าแม่งดีมากจากจังหวะที่แบบ Scarlet Witch โผล่ออกมาแม่งเหมือนผีอะคือแบบแม่งน่ากลัวจริงๆเว้ยประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้คือความรู้สึกหลังดูจริงๆจากที่เป็นนกที่ตื่นเช้าไปดูรอบ8 โมงแล้วกลับมานอนที่บ้านเพราะว่าไม่ไหวเหมือนไม่ได้นอน แล้วได้ realize ความรู้สึกของตัวเองออกมาว่าความรู้สึกหลังดู Doctor Strange in the Multiverse of Madness มันเป็นอะไรก็มีประมาณนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคะแนนที่บีบิวจะให้ก็คือ 7 เต็ม 10 นั่นเองค่ะ เย้ เฮ้ย 7 เต็ม 10 ไม่ได้แย่ แต่มันไม่ใช่หนังที่ดีที่สุดใน Marvel Cinematic Universe นี่ต้องพูดตามตรง คือมันดีที่ Marvel ยอมให้ผู้กำกับอย่างแซมไรมี่เข้ามาฉีกแนว หนัง MCU ที่เราไม่เคยได้ชิมลางมาก่อน อย่างเช่นความสยอง มุมกล้องที่แปลกแหวกแนว ถ้าใครเคยได้ดู Spider-Man มาทั้งสามภาคจะรู้เลยว่าแซมไรมี่มีจังหวะจะโคนในการเล่าเรื่องที่น่ากลัวได้ดีมาก แล้วมันมีจังหวะซีนแหวะที่แบบ ถ้าคุณเห็นอะเพียงแค่คุณเห็นคุณสะใจเลยเว้ย สะใจที่เรียกมาเวลมาทางเนี้ย แม่งแล้วควรมาทางนี้ได้สักทีแล้วจริงๆ แต่สิ่งที่ทำให้บีบิวไม่ถูกใจนั่นก็คือเนื้อเรื่องทั้งหมด มันไม่ได้เป็น Multiverse of Madness อย่างที่คิดขนาดนั้น ถ้าคุณคาดหวังมากเกินไป คุณไปดูหนังเรื่องนี้อาจจะทำให้คุณผิดหวังเล็กน้อย เพราะมันไม่ได้ madness ขนาดนั้นสำหรับบีบิวรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันค่อนข้างโคตรจะ personal จริงๆ แล้วควรจะเปลี่ยนชื่อหนังด้วยจาก Doctor Strange in the Multiverse of Madness ควรเป็น Wanda Maximoff หรือ Scarlet Witch in the Multiverse of Madness ด้วยซ้ำ เพราะว่า key หลักๆเลยอ่ะ มันอยู่ที่ตัวของ Wanda จริงๆ มันอยู่ที่ความเศร้าทุกอย่างอะไรเงี้ย แล้วหมอแปลกเนี่ยต้องไปตามเช็ดฉี่เช็ดอึสิ่งที่ Scarlet Witch ได้สร้างเอาไว้ มันคือเป็นแบบนั้นทรงนั้นเลยเว้ยทุกคน มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอะชะลอภาคต่อไปของหมอแปลกยังได้เลย แต่ด้วยความที่ความ Multiverse มันมาแล้วอะหมอแปลกน่าจะเป็นเราเดาได้เลยนะ หลังจากที่ดูอะน่าจะเป็นตัวละครที่เข้ามาแทนที่โทนี่สตาร์กได้อย่างดี เป็นเหมือนแบบอารมณ์เหมือนครูใหญ่ที่เข้ามาแจกแจงปัญหาทุกคนแล้วช่วยแก้ไขปัญหาทุกคนประมาณนั้นอะมันเลยต้องมีหนังภาค 2 ของ Doctor Strange ออกมาแหละ ยังไม่มีหนังเดี่ยวของ Wanda Maximoff หรือ Scarlet Witch เลย แล้วก็จะบอกว่าถึงแม้ได้คนเขียนบทโลกิมาก็ตาม แต่อย่างที่พรีวิวบอกไปอะบางอย่างมันไม่ make sense ในการใส่มาอย่าง cameo เว้ยบีบิวรู้สึกจุดจบของ cameo หรือการขมวดปม cameo มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบนี้ก็ได้ แต่เข้าใจว่าอยากจะนำเสนอให้หนึ่งในตัวละครนั้นมันดูน่ากลัวที่สุด มันดูโหดที่สุด แล้วไม่ปราณีที่สุด แต่มันก็ทำร้ายจิตใจคนที่ชอบตัวละครใน illuminati เหมือนกัน รู้สึกว่า ไม่ประนีประนอมคนดู ทั้งในแง่ของความรู้สึกในแง่ของคนที่ชอบ cameo หรืออะไรก็แล้วแต่มันดูไม่ make sense ในการใส่เข้ามาจริงๆ อันนี้บีบิวเลยขอหักนั่นแหละอย่างที่บอกถ้าคุณไม่คาดหวังเกินไปก็จะไม่ผิดหวังนั้นอีนี่เสือกคาดหวังไง เพราะว่าตัวอย่างหลังจากที่ดู No Way Home มามันว้าวมากเว้ย เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราลืม No Way Home ไปเลยอะแต่แบบพอมาดูแล้วเอ้า ไม่คาดหวังมากเกินไปนี่หว่ามันเลยผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละ มีบางอย่างคือถ้าสมมติใครที่จูนติดมันจะจูนติดเลยเว้ยแต่ถ้าใครที่มองในแง่ของคนที่ดูหนังอะบางอย่างหลาย ๆ อย่างมันไม่ make sense แล้วบีบีพูดไม่ได้ คือถ้าพูดไปก็คือ spoil แหลกไปเลยอะซึ่งแบบไม่สามารถพูดได้จริงๆนะคะ ก็ประมาณนั้นแล้วก็การขมวดปมของตัว America Chavez เองที่มีต้นตอเกิดจากอะไรแล้วผลลัพธ์ที่ Doctor Strange ไปพูดสะกิดนิดเดียวแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้บีบีรู้สึกว่ามันมากเกินไปมันไวเกินไปกับสิ่งที่คุณปูมาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออบีรู้สึกว่าการขมวดปมมันง่าย มันง่ายไป เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บีบิวชอบหนังเรื่องนี้อะหลังจากที่พูดข้อเสียไปแล้วเนาะ ที่ชอบคือเป็นการดำเนินเรื่องที่ค่อนข้างเร็วมากแล้วไปเร็วไปสุดแล้วก็คลี่คลายปมได้ดี อันเนี้ยชอบก็เลย คะแนนทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่7เต็ม10นั่นเองนะคะ ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดี มากขนาดนั้น เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า เรียกว่าพอหอมปากหอมคอ แต่ถ้าใครเป็น แฟน comics เลยอะ น่าจะชื่นชอบมากๆ เออ แล้วอีกข้อเสียที่รู้สึกว่ามันควรจะหักก็คือหนังเรื่องนี้มันไม่ได้ปรานีประนอมของแฟนที่เข้ามาติดตามมาเวลใหม่ๆ ไม่ประนีประนอมเลย เพราะว่าคุณจะต้องดูหลายเรื่องมาก่อนเลย คุณจะต้องดูซีรีส์ WandaVision Loki What If แล้วก็ No Way Home ที่เป็นหนังถ้าคุณไม่ดูสี่เรื่องนี้คุณเด๋อไปเลยอะเอ๋อไปเลยว่าเฮ้ยเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นทำไม Wanda แม่งเป็นคนแบบนี้วะ แล้วทำไม Doctor Strange ถึงมีร่างซอมบี้อะทำไมถึง Multiverse มาจากไหนอะมันเกิดจากอะไรอะถ้าคุณไม่ดูโลกิคุณเด๋อไปเลยนะ เอ๋อไปเลย ประมาณนั้นค่ะ ขอพูดถึง end credit นะคะ end credit ทั้งหมดมี 2 ตัวด้วยกันค่ะ ตัวแรกนะคะ จะบอกเลยว่าอิงกับ comics ล้วนๆเลย จะบอกเลยว่าตามทันปัจจุบันทันด่วนใน comic มากๆนะคะ ส่วนตัวที่ 2 อันเนี้ยเป็นตัวที่ ผู้กำกับตั้งใจจะเล่นกับนักแสดงนะคะ ยังไงถ้าคุณเป็นแฟนคลับแซมไรมี่จะต้องรู้จักนักแสดงคนนี้อย่างแน่นอน ยังไงอดทนรอกันนิดนึงนะคะ บอกเลยว่าปลื้มๆเลยยิ่งตัวที่2นี่ปลื้มเลย อุ๊ยคลิปนี้พูดเยอะมากพูดยาวมาก ไม่รู้ว่ามันจะดูปะติดปะต่อกันหรือเปล่า แต่นี่คือความรู้สึกหลังดูของบีบิวจริงๆ ที่พยายามขมวดปมแล้วอ๋อ ขอเพิ่มอีกนิดนึงอีกอย่างเลย คือ Wong บีบิวชอบมาก รู้สึกอันเนี้ยมันไม่ไกลเกินจริง ไม่ไกลเกินอ้างที่นักแสดง เบเนดิก Wong ได้กล่าวไว้ว่านี่คือ phase Wong ไม่ใช่ phase 4 Wong คือออกมาทุกครั้งแย่งซีน Doctor Strange ทุกครั้งเลย เลยจริงๆบิวรู้สึกว่าเออแม่งดีแม่งสนุกว่ะกับการมีตัวละคร Wong เกิดขึ้นมาในMarvel Cinematic Universe นะคะ รู้สึกว่ารักตัวละครนี้ขึ้นมาจับใจ เป็นคนที่แย่งซีนออกมาได้ดีจริง ๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลแล้วจริงๆ ความรู้สึกหลังดู Doctor Strange in the Multiverse of Madness จอมเวทมหากาฬใน Multiverse มหาภัย ของบีบิวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครมีความคิดเห็นเหมือนหรือแตกต่างกับบีบิวอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบีบิวแล้วก็กดติดตามบีบิวให้ครบทุกช่องทางนะคะ ขอเว้นที่ไว้ให้นิดนึง ตามข้างๆนี้เลยค่ะ พิมพ์คำว่า Aquabbiew นะคะ มีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ IG ให้ติดตามกันค่ะ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วก็คลิป Moon Knight จะมาหลังจากนี้อย่างแน่นอนจ้ะ ขอเวลาไปตัดคลิป Doctor Strange แล้วก็ขอทำใจนิดนึงไม่อยากให้ Moon Knight จบอะแต่มันต้องจบแล้วจริงๆทุกคน น่าจะสักวันหรือ 2 วัน เดี๋ยว Moon Knight Review แบบเต็มๆ EP 6 และทั้งหมดทั้งมวลจะตามมานะคะ ยังไงก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ